ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับสละที่ท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้ เป็นข้อมูลของสละที่มาจากเอกสารและเว็บไซต์ของประเทศอินโดนีเซีย แปลและเรียบเรียงเป็นภาษาไทยโดย Google Translate และ Woman Gardening หากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยค่ะ ก่อนจะรับชมช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ เรามารับชมกันเลยค่ะ ตาบานัน กีรัตปราหลีคอม สละกุลาปาเซอร์ ซึ่งมีรสหวาน เป็นผลไม้ที่กลายเป็นมาสคอตของเกาะบาหลี ที่ถ้าพูดถึงสละกุลาปาเซอร์บาหลี ก็ต้องนึกถึงญาติกาลังอาซัมเป็นแน่ พื้นที่ไซบิตันซึ่งเป็นแหล่งผลิตสละกุลาปาเซอร์ในบาหลี แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าในทาบานัน พูดให้ชัดๆ ในพื้นที่กบนเจโร หมู่บ้านมุนดุกตีมู ปูปวน มีสละกุลาปาเซอร์และผลไม้ใหญ่กว่าสละกุลาปาเซอร์ทั่วไป รสชาติก็หวานด้วย และผู้คนมักเรียกมันว่าสละมาดู การพัฒนาสละกุลาปาเซอร์ในตาบานันเริ่มขึ้นในปี 2534 เมื่อชาวบ้านในหมู่บ้านกบนเจโร หมู่บ้านบุนดุกเตมู อำเภอปูปวนจังหวัดตาบานัน เริ่มปลูกสละกุลาปาเซอร์ และในปัจจุบันชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านบุนดุกเตมู ได้ปลูกสละกุลาปาเซอร์บนที่ดินของพวกเขา สละนี้มักถูกเรียกว่าสละมาดู เพราะมันแตกต่างจากสละกุลาปาเซอร์ที่พบได้ทั่วไปในพื้นที่กาลังอาแซม กตุส สวัสดีกล่าวว่าจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสละกุลาปาเซอร์ในบัญจับกบนเจโร เริ่มต้นเมื่อเขาได้รับเมล็ดของสละกุลาปาเซอร์2เมล็ดในไซบิตันกาลังอาซัม เมล็ดสละจึงได้ปลูกพร้อมกับบิดา เวลานั้นผ่านไป 3-4 ปี สละนี้ออกผลและผลก็เหมือนกับแม่คือผลเล็กสีดำแต่หวานเขากล่าว หลังจากนั้นเขาและพ่อของเขายองมันซันตราได้ร่วมกันคิดค้นเทคนิคการทำให้ผอมบาง การดูแลรักษาแบบออร์แกนิก และการอนุรักษ์ที่ดิน จนในที่สุดผลสละมีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ยังหวานกว่า จนคนในท้องถิ่นเรียกมันว่าสละมาดู และในปี 2561 เขาสามารถพัฒนาพื้นที่ของสละได้2ไร่ ประกอบกับต้นสละของชาวบ้าน ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรกรบาตูซารีที่พวกเขาปลูกไว้ และผลไม้งูนี้ยังทะลุเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเทียราเดวาตาในเมืองเดนพลาซ่าด้วยเขากล่าวเสริม และในอนาคตกลุ่มเกษตรกรบาตูซารียังวางแผนที่จะเรียนรู้วิธีการแปรรูปสละเป็นอาหารแปรรูปเพื่อสถานการณ์ผลผลิตพืชผลสละที่เพิ่มขึ้น